น้ำมันลงไปนะครับ ตามด้วยกระเทียม กระเทียมนี่เป็นกระเทียมสับนะครับ เป็นกระเทียมที่เราสับ สับหยาบสับละเอียดนะครับ ตามชอบนะครับ แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบหยาบๆก็สับหยาบๆนะครับ ชอบละเอียดละเอียดก็สับละเอียดนะครับ ตามด้วยหมูบดนะครับ หมูบดหมูสับนะครับ ทำการผัดหมูให้สุกก่อนนะครับ ผัดหมูให้สุกก่อนครับ พอหมูเริ่มขาวๆนะครับ หมูเริ่มขาวๆหน่อยเราก็เติมนี่ครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับสักถ้วยหนึ่งครับ คลิกคลุกคลิก ตามด้วยพริกสดนะครับ พริกสดหั่นแบบไหนก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ใส่มาก ใส่น้อยก็ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะครับ ไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องไปใส่นะ เสร็จแล้วปิดฝาครับ ให้หมูมันสุกครับ ผมชอบแบบสุกๆนะครับ ให้หมูมันสุกก่อนสักครู่เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องครับ หมูเริ่มสุกแล้วนะครับ อุ้ย สุกแล้วครับผม หมูสุกแบบเปื่อยๆเลยครับ การปรุงเครื่องครับ ซอสปรุงรสครับ ใส่ไปเลยครับ ตามชอบครับ ผมชอบแบบเข้มข้นหน่อย ตามด้วยน้ำตาลครับ น้ำตาลก็หมดอีก ตาลนะครับ ชอบหวานก็ใส่หวานครับ ตาลหมดครับ เดียวพอ ซีอิ๊วดำครับ เพิ่มสีสันครับ นิดเดียวครับ ซีอิ๊วขาวครับ ผงนัวครับ ผงชูรสครับ ใส่มากนัวมาก ใส่น้อยนัวน้อยครับ นี่ ตามด้วยน้ำปลาครับ เพิ่มความหอม ทำการผัดโคเลครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ ให้เครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันนะครับ ให้หมูมันดูดไปด้วยนะครับ ดูดเครื่องปรุงเข้าไปด้วย มีน้ำนะครับ ชอบกินแบบน้ำๆครับ ผัดคะน้านะครับ ถ้าใครชอบแบบแห้งๆนะครับ ก็ไม่ต้องไปใส่น้ำนะครับ อันนี้ชอบแบบน้ำๆนะครับ แบบราดข้าวกินด้วยนะครับ กินได้หลายคนนะครับ กินได้ทั้งบ้านนะครับ ผัดคะน้านี่ เมนูแรกนะครับ เมนูที่สองก็ค่อยว่ากันนะครับ เอาเมนูแรกก่อนนะครับ เราเติมนะครับ นี่คะน้านะครับ คะน้าหั่นแบบไหนก็ได้ครับ อันนี้ผมหั่นเล็กๆนะครับ หั่นเล็กๆนะครับ หั่นทั้งก้านนะครับ กินมันหมดทั้งก้านเลย มันแพงครับคะน้า คะน้ามันแพงแล้วก็ใส่ทั้งก้านเลย ใส่ลงไปครับ แล้วก็ทำการผัดนะครับ บางคนว่าแกงนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับ แกงคะน้าก็ได้นะครับ ไม่ติดนะครับ เพราะว่าผมก็มั่วๆไปนะครับ อันไหนทำได้ก็ทำ อันไหนทำไม่ได้ก็หัดทำนะครับ มันจะได้เป็นนะครับ นี่ครับ ผมจะปิดฝาไว้ให้คะน้าสุกนะครับ เป็นอันว่าเสร็จ เป็นอันว่าเสร็จนะ ถ้าคะน้าสุก ปิดฝาไว้ก่อน โอ้ ฝาก็ร้อนเหลือเกิน ฝาไว้ รอสุก เวลาทำกับข้าวต้องวิ่งครับ เวลาทำกับข้าวอะต้องวิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการออกกำลังกายตอนเช้าๆนะครับ เพราะว่าคือผมเป็นคนไม่ค่อยออกกำลังกายครับ จะทำกับข้าวแล้วก็ทำงานบ้านเพื่อออกกำลังกายไปในตัวนะครับ สุกแล้วครับผม ผัดคะน้าของเราครับ รสชาติเป็นยังไงเนาะ ไม่ได้ชิม เดี๋ยวชิมดูก่อนสักคำสองคำ อร่อยครับ อร่อยหมดแหละ ตัวเองทำอ่ะ สุกแล้ว ปิดแก๊สครับ นี่ สุกแล้ว ใส่จานก่อน ใส่จานถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปส่งงานก่อน เดี๋ยวไม่มีงานส่งเขา นี่ นี่ครับ ดูหน้าตาครับ ไม่ค่อยน่ากินครับ แต่อร่อยนะ <laughs> นี่ครับ ผัดคะน้าหมูสับ โอ้ย ไม่ค่อยน่ากินหรอก แต่อร่อย แซ่บๆ